ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 566 คิดจะเก็บดอกเบี้ยสักนิดแทนเผ่าหยกไงล่ะ วาดไปหน้าบนหน้าของเขาอย่างต่อเนื่องรอยยิ้มอันน่ากลัวที่มุมปากทำให้คนอกสั่นขวัญแขวน หน้ากากของเจ้าดูวิเศษเล็กน้อยแม้จะกรีดคิดว่าก็คงจะไม่เสียหายก็ไม่รู้ว่าลงไปมีดหนึ่งจะทำร้ายโดยผิวหนังบนหน้าของเจ้าหรือไม่ ตอนนี้ความสามารถของข้าถึงระดับ2แล้วและข้าก็มีพลังมากตั้งแต่กำเนิดมีดหนึ่งไม่สำเร็จ10มีดร้อยมีดพันมีดกระทั่งหมื่นมีดลงไป ก็จะต้องทำร้ายโดนผิวหนังของเจ้าได้บ้างใช่ไหมล่ะ เวินเส้าหยีกัดฟันแน่นไม่ตอบ กู้ชูหนวนพึมพำกับตัวเองโอ้ยังไงซะตอนนี้ข้าก็ว่างๆฝึกสลักอักษรบนหน้าของเจ้าซะเลยละกัน อาจารย์สร้างกวนจะได้ไม่ว่าตัวอักษรของข้าน่าเกลียดเหมือนกับไก่เขี่ย เวินเส้าหยี กู้ชูหนวนถือกริดขณะที่จะสลักลงไปก็หยุดลงอีกเจ้าว่าหากเจ้าเป็นผู้ชายที่สง่างามเป็นที่สุดและข้าเพื่อที่จะฝึกคัดลายมือ บังคับกรีดจนใบหน้าของเจ้าเป็นรอยแล้วเช่นนั้นอนาคตเจ้าออกไปข้างนอกจะพบหน้าผู้คนอย่างไร ช่างเถอะข้าฝึกคัดลายมือบนตัวของเจ้าดีกว่า ผิวทั้งตัวของเจ้าบางละเอียดเรียบเรียนทั้งยังไม่มีหน้ากากมาบังไว้น่าจะฝึกคัดลายมือได้ง่ายกว่า เจ้าว่าฝึกคัดตัวอักษรไหนดีนะมีแล้วครั้งก่อนอาจารย์สร้างกวนพูดถึงจ้านกัวเช่อข้าท่องจ้านกัวเช่อออกมา สลักบนตัวของเจ้าซะเลยดีกว่าจะได้เลี่ยงที่ข้าความจำไม่ดีมักจะลืมอยู่เสมอ เวินเส้าหยี ปลายกริดแทงลงไปช้าๆวาดเบาๆเลือดสีแดงสดของเวินเส้าหยีไหลออกมาในพริบตา กู้ชูหนวนผงะทันทีตกใจลนลานไว้เลือดไหลแล้ว เจ้าว่าทำไมเจ้าถึงไม่ทนต่อการกรีดขนาดนี้นะข้ายังไม่ได้ออกแรงเลยนะ เวินเส้าหยีกัดฟันจนดังกึกกึก หากสามารถขยับได้เขาอยากจะบีบนางให้ตายจริงๆนี่เพิ่งจะวาดแค่ครั้งเดียวเลือดก็ไหลมากขนาดนี้แล้วหากว่าข้าสลักจ้านกัวเช่อทั้งหมดลงไป แล้วเจ้าจะไม่เลือดไหลหมดตัวจนตายหรือไง เวินเส้าหยีพูดด้วยความโกรธนักรบฆ่าได้หยามไม่ได้เจ้าคิดจะฆ่าก็ฆ่าทำไมจะต้องทรมานคนเช่นนี้ด้วย ทรมานคนเหอะ พูดถึงการทรมาน วิธีการเผาเทียนเฟินของพวกเจ้าถึงจะนับว่าโหดร้ายอย่างแท้จริง กลิ่นอายบนตัวของกู้ชูหนวนเย็นลงอย่างกระทันหันภาพการตายทั้งเป็นของประชาชนเผ่าหยกวงเวียนอยู่ในสมองของนางไม่หยุด นรกบนดินนั่นทั้งชีวิตนี้นางก็ไม่อยากเห็นอีกเป็นครั้งที่สอง นอกจากรวมมุกมังกรทั้ง7เม็ดแล้ว ยังมีวิธีการใดที่จะสามารถทำลายคำสาปของเผ่าหยกได้อีก เจ้ามีความสัมพันธ์โยงใยกับเผ่าหยกจริงๆด้วย มุกมังกรเม็ดที่5เป็นเจ้าที่มอบให้เผ่าหยกแต่ไม่ใช่เผ่าหยกแย่งไปจากมือของเจ้าสินะ ข้ากู้ชูหนวนไม่ใช่คนมีเมตตาหรอกนะถามเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายนอกจากรวมมุกมังกรทั้ง7เม็ดแล้ว ยังมีวิธีการใดที่จะสามารถแก้คำสาปของเผ่าหยกได้อีก ไม่มีแม้จะมีข้าก็ไม่บอกเจ้าอึบ คำพูดของเวินเซาหยีเพิ่งจะสิ้นสุดกู้ชูหนวนก็แทงมีดไปที่แขนของเขาอย่างรุนแรงเจ็บจนเขาสูดหายใจด้วยความตกใจเกือบจะคิดว่าแขนของเขาพิการไปแล้ว เจ้าไม่พูดสินะไม่เป็นไรและเจ้าก็ไม่กลัวข้าจะสลักจ้านกัวเชิดทั้งตัวของเจ้าสินะก็ไม่เป็นไร ได้ยินมาว่าหอเหวินเซียงในพระนครมีชื่อเสียงมาก ด้านในมีชายรูปงามอยู่ทุกประเภทจากรูปร่างและราศีของเจ้าแม้ว่าจะสวมหน้ากาก เอาไปวางไว้ที่นั่นก็คงจะมีคุณชายผู้สูงศักดิ์หรือแม่นางที่ครอบครัวร่ำรวยต้องการจะแย่งชิงกันอยู่บ้างสินะ ฝ่ามือของเวินเซาหยีสั่นเทาเจ้าต้องการอะไรอีก ไม่ได้ต้องการอะไรนี่เพียงแต่ข้าไม่ได้ยินข้อมูลที่ข้าต้องการจากปากของเจ้าและเผ่าหยกกับข้าน่าเหรอ มีความสัมพันธ์กันนิดหน่อยอยู่จริง ข้าเห็นว่าเผ่าหยกโดนพวกเจ้าทำร้ายอย่างน่าอนาถขนาดนั้น คิดจะเก็บดอกเบี้ยแทนพวกเขาสักนิดไงล่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 567 ระวังจะเอาเจ้าไปทิ้งที่หอนางโลม เวินเซาหยีคิดว่านางพูดเล่นเท่านั้น คิดไม่ถึงกู้ชูหนวนใช้เข็มทองปิดผนึกจุดฝังเข็มหลักทุกจุดของเขาแบกเขาขึ้นมาโดยตรงและเดินไปที่ทางเข้าของเส้นทางลับ วิธีการใช้เข็มทองปิดผลึกจุดฝังเข็มนี้เขาไม่เคยได้ยินไม่เคยได้เห็นมาก่อนคิดอยากจะแก้กลัวแค่เพียง10 วันครึ่งเดือนก็คงแก้ไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้นเวลานี้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส สิ่งที่ทำให้เขาโกรธเคืองที่สุดคือกู้ชูหนวนแบกเขาเหมือนกับแบกสิ่งของเช่นนั้นทั้งยังจะตีก้นเขาอยู่บ่อยๆอีกด้วย ดูก้นกลมๆเล็กๆนี่สิ หากว่าเป็นหญิงสาว ก็จะต้องให้กำเนิดเกิดเด็กน้อยตัวอ้วนเป็นครอกแน่ๆเวินเซาหยีเค้นคำพูดออกมาจากซอกฟันประโยคหนึ่งกู้ชูหนวนความแค้นนี้ข้าจะ ชำระล้าง ทำไมคำพูดนี้ถึงคุ้นเคยขนาดนี้อ๋อถูกแล้วเหมือนว่าเย่จิงหานจะเคยพูด แต่หลังจากนั้นข้ากับเย่จิงหานก็กลายมาเป็นสามีภรรยากันแล้วสำหรับเจ้าหน้าหิ้วรองเท้าให้ข้าก็ไม่คู่ควรทิ้งไว้ที่หอเหวินเซียงให้ผู้ชายอ้วนๆเหล่านั้นย่ำยีละกัน เจ้ากล้าโยนข้าเข้าไปที่หอเหวินเซียงระวังข้าจะเอาเจ้า เพีย กู้ชูหนวนตบลงไปที่ก้นของเขาอย่างรุนแรงอีกฝ่ามือหนึ่ง จะทำยังไงกับข้าเจ้าไม่คิดให้ดีๆว่าจะเอาอกเอาใจผู้ชายอ้วนๆเหล่านั้นยังไงยังจะฝันกลางวันอยู่อีก คนเลว เพี้ยเพี้ยเพี้ย กู้ชูหนวนตบก้นเขาไปอีก 2-3 ทีข้าไม่เอาเจ้าไปทิ้งไว้ที่ค่ายทหารก็ไม่เลวแล้วยังจะเลือกมากอีก ห้ามตีตรงนั้นของข้าเวินเซาหยีตะคอกแทบจะทำให้ตัวเองกระอักเลือดแล้ว ทำไมถึงห้ามตีล่ะก้มอันเยานนกลมนุ่มเช่นนี้หากไม่ใช่เพราะเผ่าเทียนเฟิ่นของพวกเจ้าสกปรกเกินไป ข้าก็อยากขึ้นไปแล้วล่ะ ฟู ครั้งนี้เวินเซาหยีถูกทำให้โกรธแล้วจริงๆ โกรธจนกระอักเลือดออกมา เดิมทีเขาก็บาดเจ็บสาหัสจะทนต่อการกระตุ้นเช่นนี้ได้อย่างไรจึงสลบไปตรงนั้นทันที นี่ก็เป็นลมไปแล้วเหรอ ดวงตาของกู้ชูหนวนเปล่งประกายเล็กน้อย นางก็ไม่ได้ต้องการทำเช่นนี้กับเวินเซาหยี แต่เรื่องที่เผ่าเทียนเฟินทำช่างทำให้คนแค้นเคืองมากจริงๆ คิดจะโจมตีเผ่าเทียนเฟินอย่างหนักก็ต้องหยามเกียรติหัวหน้าเผ่าน้อยของพวกเขา หลังจากที่กู้ชูหนวนและผู้อาวุโสสวีรวมตัวกันก็ยังไม่เห็นจอมมารและฮองเฮาแห่งแคว้นฉู่ นางอดไม่ได้ที่จะถามว่าเจ้าลูกหมานั่นยังไม่กลับมาอีกหรือนี่ผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่มีขอรับข้าน้อยรออยู่ที่นี่มานานแล้วก็ไม่พบผู้ใดเลยเจ้าสำนักท่านจับหัวหน้าเผ่าน้อยของเผ่าเทียนเฟินมาหรือ เผ่าเทียนเฟินทำร้ายเผ่าหยกอย่างน่าอนาถขนาดนั้นสวรรค์มีตาทำให้เวินเซาหยีตกอยู่ในมือพวกเราเจ้าสำนักข้าน้อยขอให้เจ้าสำนักได้โปรดสังหารเวินเซาหยีด้วยเถิดขอรับ กู้ชูหนวนก้มศีรษะลงไปชำเลืองมองเวินเซาหยีที่หมดสติอยู่แวบหนึ่งเอ่ยขึ้นเบาๆตอนนี้เขายังตายไม่ได้ให้เขาอยู่มีประโยชน์ต่อข้าวิทยายุทธของเขาสูงส่งแข็งแกร่งหากไม่ฆ่าตอนนี้อนาคตจะฆ่าเขา ก็ยากแล้วขอรับ วางใจเธอจุดฝังเข็มของเขาถูกข้าใช้เข็มทองคำปิดผนึกไว้แก้ไม่ได้หรอก กู้ชูหนวนมองไปตรงทางเข้าด้วยความกังวลในนั้นมืดมิดความเคลื่อนไหวสักนิดก็ไม่มี ผู้อาวุโสวีกล่าวว่าหลานจิ้งหยุนก็ห่างจากที่นี่ไม่ไกลและพวกเขาก็ยังมีแผนที่ของถนนเส้นเล็กอีก ตามหลักน่าจะกลับมานานแล้วถึงจะถูกหรือว่าเกิดเหตุอะไรฉุกเฉินเจ้าสำนักข้าน้อยออกไปดูละกันขอรับ กำลังมีคนเข้ามาใกล้ที่นี่ลมปราณแข็งแกร่งมาก ผู้อาวุโสสวีใช้จิตใจสัมผัสได้สีหน้าเปลี่ยนไปในทันที ด้านนอกมีสายตาอันทรงพลังสองสายตาจับตามองดูตรงทางเข้าติดๆราวกับว่าจ้องมองพวกเขาเป็นเหยื่อเช่นนั้นทำให้พวกเขาหาทางหนีรอดไม่ได้ พลังวิญญาณอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้เกรงว่าจะมีเพียงรองหัวหน้าเผ่าและสุดยอดผู้อาวุโสเสวียกับยอดฝีมือระดับวิปริตที่สุดต่างๆเท่านั้นถึงงอจะสามารถมีได้ หากมีเพียงสายตาเดียวก็สามารถเข้าใจได้ว่าเป็นจอมมารแต่สองสายตานี้ก็เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดแล้ว โชคดีที่พลังอันน่าสะพรึงกลัวทั้งสองนั่นจ้องมองอยู่ครู่หนึ่งก็จากไปแล้วและไม่รู้ว่าพวกเขาสังเกตเห็นทางเข้าหรือไม่ พวกเราน่าจะถูกค้นพบแล้ว จำเป็นต้องออกจากที่นี่โดยเร็วที่สุด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 568 เจ้าเป็นผู้หญิงจริงหรือ เช่นนั้นจอมมารกับฮองเฮาฉูจะทำอย่างไรผู้อาวุโสสวีถาม ดวงตาอันสดใสเป็นประกายของกู้ชูหนวนกระพริบเล็กน้อยแบกเวิร์นเซาหยีหันหลังแล้วจากไป ตอนนี้พวกเขาจะไม่มีอันตรายถึงชีวิต พวกเราถอยไปก่อนเถอะ หากถูกพวกผู้เฒ่าอมตะเหล่านั้นของเผ่าเทียนเฟินหาเจอกลัวว่าจอมมารกับฮองเฮาฉูยังไม่ตายพวกเขาก็จะตายก่อนแล้ว ขอรับ ผู้อาวุโสสวีนำทางอยู่ด้านหน้าพากู้ชูหนวนออกไปทั้งสองสามคนนั้นมีความเร็วมาก ในความเลือนรางพวกเขารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างกำลังติดตามพวกเขาอยู่ตลอด เจ้าสำนักท่านเดินต่อไปข้างหน้าข้าน้อยจะสกัดกั้นอยู่ด้านหลัง จะไปก็ไปด้วยกันนี่เป็นคำสั่ง น้ำเสียงของกู้ชูหนวนไม่อนุญาตให้สงสัยผู้อาวุโสสวีไม่กล้าขัดเขาทำได้เพียงเพิ่มความเร็วและไปด้านหน้าต่อ กึก ใต้เท้าของกู้ชูหนวนเหยียบโดนสิ่งของนูนๆอย่างหนึ่งอย่างกระทันหันได้ยินเสียงกึกเสียงหนึ่ง ทันใดนั้นแสงสีขาวก็สว่างวาบทันทีคลื่นวังวนปรากฏขึ้นอย่างฉับพลันม้วนพัดนางและเวินเส้าหยีจากไปด้วยความเร็วเป็นที่สุด เชีย นี่เป็นสถานที่เฮงซวยอะไรกัน หรือว่าเป็นค่ายกลส่งงั้นหรือ ก่อนที่จะหายตัวไป นางเห็นม่านตาผู้อาวุโสสวีเบิกกว้างขึ้นพูดอะไรบางอย่างกับนางด้วยความร้อนใจทั้งยังจะพยายามอย่างสุดชีวิตที่จะคว้ามือนางไว้อีก น่าเสียดายคว้าไว้ไม่ได้ ชั่วขณะหนึ่งที่ฟ้าดินหมุนกลับตาลปัตรกู้ชูหนวนไม่รู้ว่าถูกม้วนหมุนวนไปอยู่ที่ไหนร่างกายล้มลงพื้นอย่างรุนแรงส่งเสียงดังตุกเจ็บปวดจนทำให้นางสูดหายใจด้วยความตกใจ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเวินเส้าหยีที่ถูกนางแบกอยู่บนไหล่ในเดิมทีนั้นล้มลงบนตัวของนางทับถูกนางอย่างรุนแรงอีกครั้ง นางล้วนสงสัยแล้วว่ากระดูกซี่โครงจะถูกทับจนหักไปแล้วหรือไม่ กู้ชูหนวนผลักเวินเส้าหยีที่หมดสติอยู่ออกไปด้วยความลำบากลุกขึ้นนั่งอย่างโซเซมองไปรอบๆที่นี่คือภูเขาป่าไม้ที่แห้งแล้งรกร้างไร้กลิ่นอายของผู้คนและไม่รู้ว่ายังอยู่ในเผ่าเทียนเฟินอีกหรือไม่ ชำเลืองมองภูเขาที่อยู่ไกลๆหุบเขาสูงต่ำทอดยาวต่อเนื่องกันที่ไม่มีที่สิ้นสุดกู้ชูหนวนปวดหัวทันทีไม่รู้ว่าต้องเดินนานกี่วันจึงจะสามารถออกจากภูเขาลูกใหญ่นี้ไปได้ หลังจากมั่นใจแล้วว่าไม่มีอันตราย นางจึงหยิบเข็มทิศเปิดฟ้าและกุญแจรูปดาว3ดอกออกมาวางกุญแจลงบนเข็มทิศเปิดฟ้าที่ตรงกับแต่ละอัน เข็มทิศเปิดฟ้าเปล่งประกายสาดแสงสีเหลืองทองแวววับสว่างโชติช่วงรวมทั้งยันเฉียนคุณหยินหยางออกมา แผนที่สัญลักษณ์หยินหยางปรากฏขึ้นมาแผ่นหนึ่งกู้ชูหนวนหยิบกระดาษและพู่กันออกมาด้วยความรวดเร็ววาดแผนที่ออกมาอย่างสมบูรณ์ไร้จุดบกพร่อง แผนที่ของนางเพิ่งจะวาดเสร็จเข็มทิศเปิดฟ้าระเบิดดังปังเสียงหนึ่งอย่างฉับพลันแตกละเอียดเป็นผงแม้แต่เศษซากก็หาไม่เจอ ที่แท้ที่เจ้าไปเผ่าปีศาจหุบเขาตันหุยและเผ่าเทียนเฟิน ก็เพื่อรวบรวมกุญแจรูปดาวให้ครบทั้งสามเสาะหามุกมังกรข้าควรจะคิดได้ตั้งนานแล้ว สิ่งที่ควรคิดได้ยิ่งกว่านั้นคือกุญแจรูปดาวในเผ่าดอกนั้นน่าจะมีความข้องเกี่ยวกับมุกมังกรด้วยเหตุนี้จึงได้ดูแลถนอมไว้เป็นสมบัติสุดล้ำค่าจากรุ่นสู่รุ่นสืบทอดต่อไป แต่พวกเขาศึกษามาหลายปีขนาดนั้นกลับศึกษาออกมาไม่ได้ว่ากุญแจดอกนั้นมีประโยชน์อะไร เสียงอ่อนแอของเวินเส้าหยีดังขึ้นในเวลาที่ไม่เหมาะสมกู้ชูหนวนหันหน้าไปมองแล้วพูดอย่างเย็นชาฟื้นแล้วเป็นดีที่สุดกินยาเม็ดนี้ซะ เวินเส้าหยียังไม่ได้สติ ก็ถูกบีบคางไว้แล้วถูกบังคับป้อนยาไปเม็ดหนึ่ง แห่แห่แห่ เจ้าอ่อนโยนหน่อยไม่ได้เหรอ เจ้ารู้จักข้าวันแรกหรือ จะเดินอย่างไรให้ไปถึงที่นี่ได้ในเวลาที่เร็วที่สุดกู้ชูหน่วนชี้ไปตรงเครื่องหมายสามเหลี่ยมบนแผนที่และเอ่ยถาม เวินเส้าหยีหันหน้าหนีปฏิเสธที่จะตอบ กู้ชูหน่วนเอาราชางูเก้าหมัวรักออกมาจากบนข้อมือของตัวเองช้าๆโบกไปมาเบื้องหน้าของเวินเส้าหยี เสี่ยวจิ่วเอ๋อชอบกินเนื้อเป็นที่สุด โดยเฉพาะเนื้อของขาที่สามเจ้าว่าหากว่าข้าวางมันบนตัวของเจ้า มันมุดจะเข้าไปในกางเกงของเจ้าด้วยความเร็วเป็นที่สุดหรือไม่แล้วค่อยกินขาที่สามของเจ้าให้เกลี้ยงไปทีละคำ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 มองดูรอยยิ้มอันชั่วร้ายของนางรวมถึงการปุ้ยปากเป็นสัญญาณไปทางช่วงล่างอยู่บ่อยๆของนาง เวินเส้าหยีจึงตระหนักได้ทันทีว่าขาที่สามที่นางพูดหมายถึงอะไร เจ้าเป็นผู้หญิงจริงๆหรือไม่ ทำไมหรือว่าอยากลอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่569ร้องขอชีวิตก็ไม่ได้ร้องขอความตายก็ไม่สามารถ เวินเส้าหยีโกรธไม่พอใจ กู้ชูหนวนเอื้อมมือเข้าไปที่หน้าอกอันล่ำสันของเขา เวินเส้าหยีสะดุ้งอย่างฉับพลัน ทั้งร่างกายเกร็งขึ้นมาอย่างอดไม่ได้การเคลื่อนไหวของนางเบามากเบาราวกับขนนกเหมือนกับจักจี้เช่นนั้นแต่การลูบผ่านไปทุกครั้งล้วนทำให้เขาสั่นเทาอย่างอดไม่ได้ ความรู้สึกนี้น่าประหลาดมากเขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน ทั้งเสพสุขทั้งกลัวและอาย ลืมตาขึ้นด้วยอาการสั่นคิดจะทำให้นางหยุดแต่ที่ประทับเขาในตากลับเป็นดวงตาสีขาวดำแยกกันชัดเจนอันสดใสคู่นั้นของกู้ชูหนวนมองดูเขาด้วยท่าทางหยอกล้อ ไม่ผิดคือหยอกล้อไม่ได้มีความรู้สึกสักนิดเป็นความต้องการที่จะหยอกล้อ เอ๊ะใครบอกว่าเจ้าคือผู้ชายที่เป็นเหมือนภูเขาน้ำแข็งนะ เห็นได้ชัดว่าอารมณ์ร้อนแรงดั่งไฟนี่นา เวินเส้าหยีเจ้าคงยังไม่ได้บริสุทธิ์อยู่หรอกนะ ดูท่าทางเช่นนี้ของเจ้าเหมือนว่าข้าจะเดาถูกแล้ว แต่การตอบสนองเช่นนี้ของเจ้าแม้จะเป็นคนที่ช่ำชองเรื่องความรักก็ไม่ได้มีมากขนาดนี้หรอกนะ สายตาของกู้ชูหนวนเคลื่อนลงการพูดหยอกล้อก็ยิ่งหนักขึ้น เวินเส้าหยีโมโหเป็นอย่างมากกู้ชูหนวน เจ้าฆ่าข้าไปเลยยังจะดีสักกว่า ตั้งแต่เด็กจนโตนี่เป็นครั้งแรกที่เขาถูกคนดูหมิ่นเช่นนี้ ที่น่าเจ็บแค้นยิ่งกว่าคือเสื้อผ้าของเขาสามารถมองเห็นได้รางๆจากมุมมองด้านบนมองเพียงรอบเดียวก็สามารถชื่นชมรูปร่างของเขาได้ทั้งหมดแล้ว เขาจะทนได้อย่างไร โกรธแล้วจริงๆเหรอข้ายังไม่ได้เริ่มลงมือเลยนะ ครั้งก่อนที่ข้าพบผู้ชายบริสุทธิ์เป็นเมื่อไหร่กันนะข้าขอคิดหน่อยอ๋อ คิดออกแล้ว ก็คือที่ฝืนใจเย่จิงหานบนภูเขาอันแห้ง เจ้าเป็นหัวหน้าเผ่าน้อยของเผ่าเทียนเฟิ่นคิดว่ามากน้อยก็คงได้ตรวจสอบเรื่องนี้แล้วสินะ ไม่รู้ว่ารสชาติของเจ้าเทียบกับเขาแล้วจะเป็นอย่างไรจะรสชาติดีกว่าหน่อยหรือเปล่า ดูเจ้าหน้าแดงสว่างใจได้พี่สาวจะเบาหน่อยมาพี่สาวช่วยถอดเสื้อผ้าให้เจ้า เวินเซาหยีกล่าวด้วยความโกรธข้าไม่รู้จริงๆว่าจะไปยังสถานที่บนแผนที่นั่นด้วยความเร็วที่สุดได้อย่างไร แต่บนตัวของข้ามียันแผ่นหนึ่งสามารถเพิ่มความเร็วได้ข้ายังรู้อีกว่าคิดจะไปจุดเหนือสุดบนแผนที่ยังต้องผ่านด่านอีกด่านหนึ่ง ด่านอะไร แคว้นคนแคระ แคว้นคนแคระผู้คนที่นั่นล้วนมีรูปร่างเตี้ยกันทั้งหมดเลยหรือ เกือบจะละมั้งวิทยายุทธของพวกเขาไม่ได้สูงมาก แต่มีความยืดหยุ่นสูงไม่กลัวความเป็นตาย โดยปกติจะปิดแคว้นไม่ไปมาหาสู่กับคนภายนอกสามารถพูดได้ว่าเป็นโลกตัวเอง อาณาเขตของแคว้นคนแคระกว้างใหญ่ไม่ผ่านแคว้นคนแคระก็ไม่มีทางจะไปถึงจุดเหนือสุดได้ เจ้ารู้ได้อย่างไร ก่อนหน้านี้เคยอยากข้ามผ่านแคว้นคนแคระเคยคบค้าสมาคมกับพวกเขาอยู่บ้าง ดังนั้นเจ้าก็คุ้นเคยกับพวกเขามาก ไม่คุ้นเคย คนพวกนั้นไร้เหตุผลเป็นอย่างมากเขาแทบจะออกมาไม่ได้อยู่แล้วจะมีอะไรดีที่จะให้คุ้นเคยกันอีกล่ะ กู้ชูหนวนคลำหาบนตัวเขาอีกครู่หนึ่งจนทำให้ทั้งร่างกายของเวินเซาหยีสั่นเทาไม่หยุด ที่ควรพูดข้าก็พูดไปหมดแล้ว เจ้ายังจะไม่ปล่อยข้าอีก เป็นยันแผ่นนี้หรือกู้ชูหนวนยกขึ้นมายิ้มแล้วกล่าว ใช่ ใช้ยังไง แปะใต้เท้าแล้วท่องมนต์ทันที มีเพียงแผ่นเดียวหรือยังมีมากกว่านี้อีกหรือไม่ ไม่มี ยันแผ่นนี้เป็นของที่หัวหน้าเผ่าให้เขาทั้งเผ่าเทียนเฟินก็มีไม่เกิน3แผ่น นั้นเป็นของที่หัวหน้าเผ่าให้เขาไว้ใช้เพื่อรักษาชีวิต นอกจากหัวหน้าเผ่าแล้วก็ไม่มีคนรู้ว่าบนตัวของเขามียันแผ่นนี้ นางทำเหมือนเป็นหัวผักกาดขาวหรือไงอยากจะได้เท่าไหร่ก็มีเท่านั้น เจ้าคนนี้เนี่ยนะ เจ้าอยากจะพูดก็พูดมาตรงๆสิพี่สาวจะพยายามทำแม้ว่าจะเหลือบากว่าแรง ก็ยังจะสามารถเอ็นดูเจ้าให้ดีๆได้ ช่างเถอะเห็นแก่ที่เจ้าให้ยันเพิ่มความเร็วกับข้าทั้งยังบอกความลับของแคว้นคนแคระกับข้า ครั้งนี้พี่สาวจะไม่กินเจ้าก่อนรอวันไหนที่พี่สาวเกิดความสนใจขึ้นมา ค่อยปรนเปรอเจ้าด้วยความอ่อนโยนรับรองว่าจะทำให้เจ้าเหมือนคนเมาและอยู่ในโลกแห่งความฝันไปเลย เวินเซาหยีรับประกัน เขาเป็นคนที่โมน้อยมากแต่อยู่กับนาง เขาไร้หนทางที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่มนุษย์โดยแท้จริงแต่เป็นสัตว์เดรัจฉาน สิ่งที่ทำให้เขาเบาใจได้คือหลังจากที่กู้ชูหนวลลวนลามเขาเสร็จเอาเสื้อผ้าออกมาจากแหวนมิติชุดหนึ่งช่วยเขาสวมนี่จึงทำให้เขาคลายความอับอายลงได้เล็กน้อย เม็ดนั้นที่เจ้ากินไปเมื่อครู่เป็นยาพิษลับเฉพาะที่ข้าหลอมภายใน2 วันจะต้องกินยาถอนพิษ1 เม็ดไม่เช่นนั้นข้ารับรองได้ว่าเจ้าจะร้องขอชีวิตก็ไม่ได้ ร้องขอความตายก็ไม่สามารถเป็นแน่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่570มองไม่เห็นว่าข้าได้รับบาดเจ็บหรือ กู้ชูหนวนเอายันห่อเหินแปะไว้บนตัวของเสี่ยวจิ่วเอ๋อตบลำตัวของมันเอ่ยว่าตื่นตื่นเคลื่อนไปตามแผนที่ด้วยความเร็วเต็มที่เสี่ยวจิ่วเอ๋อเงยหน้าขึ้น บ่นพึมพำด้วยแววตาง่วงนอนสลึมสลือคนอื่นเขายังง่วงอยู่นี่นา หมูย่าง10ตัวเพียงแค่เจ้าช่วยไปส่งข้าที่แดนเหนือสุดบนแผนที่ได้ในเวลาอันสั้นที่สุดข้าจะย่างหมู10ตัวให้เจ้ากิน มากกว่านี้อีกได้หรือไม่ ไม่ได้ มากขึ้นอีกแค่หัวเดียว กู้ชูหนวนเอามะเงกให้มันอย่างไม่เกรงใจถ้ากล้าต่อรองอีก ตอนนี้ข้าจะเอาเจ้าไปย่างซะฟอฟอฟอ เสี่ยวจิ่วเอ๋อประท้วงไปพลางยืดเอวบิดขี้เกียจไปพลางด้วยความเร็วที่สังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่าจากงูตัวเล็กเหมือนสร้อยข้อมือค่อยๆเปลี่ยนเป็นงูเก้าหัวตัวใหญ่ยาวหลายร้อยเมตร เดิมที่ความเร็วของเสี่ยวจิ่วเอ๋อก็เร็วอยู่แล้วแล้วมียันเหาะเหินบนตัวอีกความเร็วก็เพิ่มขึ้นถึงที่สุดในพริบตาชั่วพริบตาเดียวก็ไม่รู้ว่าไปได้ไกลกี่ลี้แล้วฟอ ความเร็วนี้ เวินเส้าหยียันเหาะเหินสามารถใช้ได้กี่ครั้ง เวินเส้าหยีถูกลมที่เร็วปานลมกรดพัดจนลืมตาไม่ขึ้น ในสายลมคำรามกู้ชูหนวนได้ยินเวินเส้าหยีพูดประโยคหนึ่งรางๆว่าครั้งเดียว เพียงครั้งเดียว อายุขัยสั้นเกินไปแล้ว เสี่ยวจิ่วเอ๋อไม่ได้พักผ่อน3วัน3คืนเต็มๆเหาะเหินอย่างบ้าคลั่งตลอดทาง จนถึงคืนวันที่3กว่าจะได้หยุดลง กู้ชูหนวนและเวินเส้าหยีถูกเสี่ยวจิ่วเอ๋อสะเทือนจนกระดูกทั้งตัวแทบจะกระจุย คนสองคนงูหนึ่งตัวนอนหอบอยู่บนหิมะอย่างไร้เรี่ยวแรง สิ่งที่เห็นทั้งหมดในสายตาที่นี่ถูกปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลนนอกจากหิมะที่ลอยปลิวในอากาศก็ไม่มีวี่แววของพลังสิ่งมีชีวิตแม้แต่น้อยยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงพืชพันธุ์สีเขียว ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เสี่ยวจิ่วเอ๋อกลายไปเป็นงูตัวน้อยอีกครั้งเลียแก้มของกู้ชูหนวนกล่าวออดอ้อนน้ำลายไหลนายหญิงหมูย่าง10ตัวของเสี่ยวจิ่วเอ๋อล่ะ ตรงไหนอากาศเย็นก็ไปอยู่ตรงนั้นซะ สถานที่มีหิมะตกเช่นนี้เอาหมูย่างมาจากไหน แต่งูย่างน่ากลับมีอยู่ตัวหนึ่ง ท่านสัญญาว่าจะย่างหมู10ตัวให้ข้า ถ้าไม่ใช่เพราะหมู10ตัวนั้นมันจะพาพวกนางพุ่งมาอย่างบ้าคลั่งโดยไม่ได้พักผ่อน3วัน3คืนหรือ หามุกมังกรเม็ดที่6เจอแล้วค่อยย่างให้เจ้ากิน เสี่ยวจิวเอ๋อไม่สนหากว่านายหญิงไม่ให้เสี่ยวจิวเอ๋อเสี่ยวจิวเอ๋อจะละทิ้งหน้าที่ไม่ทำแล้ว เฮ้อไม่สั่งสอนไม่กี่วัน เจ้ายังจะมีนิสัยของงูอีก กู้ชูหน่วยยกมือขึ้นอยากจะเอามะเงกให้มันอีกครั้งเมื่อเห็นสายตาน้อยใจของมัน คิดได้ว่า3วัน3คืนนี้มันก็พยายามเต็มที่อย่างสุดหัวใจแล้วจริงๆยกมือขึ้นเปลี่ยนเป็นหยิกใบหน้าเล็กๆอันอ้วนท้วนของมันแทน เวินเส้าหยีเจ้าไปหาดูว่ามีหมูป่ากระต่ายป่ายพวกนั้นหรือไม่จับมาย่างให้เสี่ยวจิ๋วเอ๋อกินสักหน่อย เวินเส้าหยีพิงต้นไม้ที่แห้งเหี่ยวต้นหนึ่งอย่างไร้เรี่ยวแรงกล่าวด้วยความอ่อนล้าว่าสถานที่พักนี้เจ้าคิดว่าจะมีอาหารป่าหรือ หากว่าไม่มีอาหารป่าก็ตัดสองมือและสองเท้าของเจ้าออกดูเจ้าผิวพรรณอิ่มเอิบเสี่ยวจิ๋วเอ๋อก็น่าจะชอบมากเป็นแน่ ดวงตาของเสี่ยวจิ๋วเอ๋อเปล่งประกายทันทีพยักหน้าสุดแรง เขาเคยเป็นยอดฝีมือระดับ6กินเลือดเนื้อของเขาไม่เพียงรสชาติดียังช่วยเพิ่มพลังให้มันได้อีกด้วย ก็ยังเป็นนายหญิงที่ดีกับมันนะเนี่ยไม่เสียแรงที่มันเดินทางบากบั่นอย่างเหนื่อยยากลำบากมา3 วัน 3 คืน เวินเส้าหยีมุมปากกระตุกเจ้าไม่เห็นหรือว่าข้าบาดเจ็บหนักขนาดนั้น เดิมทีก็บาดเจ็บหนักอยู่แล้วยังจะไม่ได้กินไม่ได้ดื่มมา3 วัน 3 คืนอีกไม่ได้หลับไม่ได้นอนเดินทางรอนแรม เขาก็สงสัยแล้วว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเขาแล้ว ข้าเห็นเพียงเจ้าเป็นนักโทษของข้า เวินเส้าหยีหันหน้าไปทางอื่นด้วยความเย่อหยิ่ง กู้ชูหนวนจับเสี่ยวจิ๋วเอ๋อขึ้นมาโยกไปมาตรงส่วนล่างของเขาเฮ้อเสี่ยวจิ๋วเอ๋อเอ้ยคนอื่นเขาไม่ยอมไปหาอาหารป่าไม่งั้น เจ้าก็กินขาที่3ของเขาไปก่อนเลยกัน ตรงนั้นนุ่มที่สุดถูกปากที่สุดกรุบกรุบกรอบกรอบเชียวลารอให้กินขาที่3เสร็จแล้วค่อยกินมือสองข้างและขาสองข้างของเขาก็ไม่สาย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่1คอมเมนต์1ไลค์1 Subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ